แล้วก็มิกาเซ่อะกับมิกาเซ่
ใกล้แล้วนะครับ
แล้วก็
ทุกคนใกล้แล้วนะครับ
ก็พี่กับเซ่ไปใช้ยามจำเป็นนะครับ
พี่พี่เล่นตรงกลางกันไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ
เจ็บไหมครับเนี่ยมานอนตรงนี้คนเดียว
เข้ามา
ได้พี่ได้
โอเค
ไม่เจ็บนะ
โอ้ตัวเปิดโอ้ตัวเปิด
ไอเดียนมึงรอดึงพี่จุกเลยนะเห็นปะยังไงก็หล่นรอดึง ไม่ครับตัวเปิดเนี่ยรอดึงรอดึงมันต้องมีคนรอ
ผมรอดึงครับพี่ผมรอดึง
หน่อยนะพี่ดิ
คนเดียวคนเดียว
ผมรอดึงพี่ผมรอดึง
เซกังงีนะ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 
เดี๋ยวชูเพื่อนด้วยนะชูเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวปล่อยเพื่อนนานๆพี่ชูเพื่อนนานๆชูเพื่อนนานๆเอ้ยชูเพื่อนชูเพื่อนอย่าปล่อยเพื่อนนานๆโอ้ยดีดีเอาชูเพื่อนดีดีอย่าปล่อยเพื่อนนานๆนะทุกคน
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อน
นึก
ดึงเพื่อนหน่อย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 
ไอ้ยืนบนท่อแค่คนเดียวได้ป่ะครับพี่
ดึงเพื่อนขึ้นพ่อดีดึงเพื่อนขึ้นพ่อดี
ดึงเพื่อนหน่อยยืนยืนบนท่อคนเดียวพอนะบนท่อบนท่อยืนคนเดียวพอ
ใครเขาชุบกลางโลกเลยอย่างโง่เลยเนี่ย
มาหรอพี่มา
อะไรอะไรอะไรมีอะไรมีอะไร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 
โม่ต่อตาย
ชุบเวียนนะชุบเวียนอยู่นะ
ดับมีมีดปะเปลี่ยนมีดเฮ้ยไม่โทษพี่เอออย่าเก่งเยอะเพื่อนเก่งสี่คนก็พอแล้วออกออกมายืนรอเลยเพื่อน
ดึงดึงมีทุบหน่อยดึง
อืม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 
แต่เขาไม่แต่เขาไม่ตายนะเออเขาเปิด
อืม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 
พี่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 เปิดตายไปกี่ตัวพี่
กินเนี่ยมึงอย่างโป
อืม เอางี้วัดวัดกับพี่ตูนได้ไหมจุบวัดพี่ตูนได้ไหมสามวินในนี้สามวินในนี้สามวินในนี้สนามเดิมพันอ่ะอันนี้อันนี้คือรอบตัดสินนะเนื้อรัวๆนะรอบตัดสินเนื้อรัวๆทีนี้นะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็เด้งออกเลย
เนื้อรัวๆนะอ่ะซาโลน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 ะมือนี้ซาโลนะมือใหญ่นะมือซาโลนะ
ขอมีบูได้นะถ้าไม่มีบูนะ
มีพูดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรับเดี๋ยวพอจุกเข้าร้านมาปุ๊บ วี ไอ พี จุกกู้เลยนะ วี ไอ พี จุกกู้เลยนะเอาเอาหำอะไรนะอะไรไหหลำอะไรเอา
เอาไหหลังก็เอา
เออเอา
โอ้โอ้ โอ้
อุ้ย ดูนะดูนะดูไว้ดูไว้ดูไว้ของจริงของจริง นี่ไงไอ้เหี้ยจุกโดนซาโลนไอ้จุกโดนซาโลน
เรียบร้อย
ผมผมว่าไม่ต้องถึงสาม
ไอ้จุกโดนซาโลนเรียบร้อยโดนซาโลน
แบบนี้ผมว่าจบแล้ว
เรียบร้อยโดนซาโลน
อะไรเนี่ยพี่โอ้เสียจัดพี่จุก
ไม่ไม่ถึงสามวินเลยมันจะมาซาโลนอะไร
อ้าวก็ตัดสินไงก็บอกอยู่ว่าวินตัดสิน
ไม่เขาไม่ได้ว่ากันวินเดียว
อ่าจ่ายด้วยไม่รู้อะเก็บตังค์มาด้วย
ไม่ไม่สามวินครั
เก็บตังค์มาด้วยไม่รู้อะไม่รู้อะ
เดิมพันก็สามวินอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะไม่สน
ก็เอาไม่รู้กูว่ากูไม่ไปเรื่องจบ
เอ้าทำไม
ก็ไม่ไม่สามวินถ้าสามวินก็ต้องคอยว่ากัน สามวินที่ตัวสามวิน
เอาไงจุกจองโต๊ะวันไหนจองโต๊ะวันไหน
สามวินไหนสามวินก่อน
เดี๋ยวไปอาทิตย์หน้ากันนะพี่ จุก
วินอะไรจองโต๊ะวันไหน
ค่อยสามวินก่อน
เอายังไงยังไง
สามวินก่อน มันไม่มันไม่รู้ผล สามวินปะล่ะ
อ่ะ
สามวินมา
หนึ่งศูนย์แล้วนะ เฮ้ย ฮัลโหลครับนาย
ไม่เข้า จริงอ่ะ
คุณคุณ
พี่ครับ
คุณพอดีว่าผมต้องการอะไรบางอย่าง มีคนในแก๊งคุณอะ ไม่เอาดีกว่าไว้รอบหน้าดีกว่า
ครับว่าไงครับ
โทษทีครับ
อืม <laughs>
เฮ้ยหนึ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งแบบหนึ่ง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 แบบ
อ่ะจองโต๊ะแล้วตอนนี้ไอ้จุกโดนจองโต๊ะหนึ่งแล้ว
จองเลยจองเลยจองเอ้ยจองพูได้สองที
ไม่มึงมึงอ่ะมึงอ่ะตอนนี้มึงอยู่
จุกกู้กับแม็กสองที
มึงต้องขึ้นนำก่อนมึงถึงจะเปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ยังไม่เริ่มนะเมื่อกี้
เริ่มเลยนะ
กัน
ไม่เริ่มเลยนะครับไม่เกี่ยวครับ
มันเลือกที่ตายอยู่มันตีรัวเลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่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 คือพี่พี่เข้ามา
ไม่นับ
พี่พี่พูดว่าอะไรมึงเลือกที่ตุยเลยพี่บอกอย่างเงี้ยพี่เลือกมึงเลือกที่ตุยเลยอ้าวพี่พูด
ยังไม่นับ ใช่ใช่ไงแต่มึงยังไม่ตอบพี่อะไรเลย
เกี่ยวดิ
เอออ่ะอ่ะยังไงยังไงยังไง
จะเอาไหมหรือว่านับหนึ่งวิน
ดีครับดีดี เซตนี้
ผมว่าพี่จุกโดนว่ะพี่ดูทรงแล้ว
เอ้า เอ้ามาแล้วโต๊ะโต๊ะมาแล้วครึ่งโต๊ะแล้วนะมาครึ่งใบนะโต๊ะมาครึ่งใบแล้วนะตอนเนี้ย
เหล้าไหหลำมาสองขวดไร
ใช่แล้วเอ้าเอ้าเอ้า ไม่อ้างนะห้ามอ้างนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
โอเคโอเคโอเคร้านกว้างเลยนี่นี่นี่ร้านร้านร้านปูเลยซีเมนต์ซีเมนต์ดีกว่าซีเมนต์ซีเมนต์ ซีเมนต์ดีกว่า สวยสวย อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ยถ้าหันกลับไปตีเมื่อกี้นะจบเลยเรียบร้อยเลยสามดึง
<laughs> เรียบร้อยแน่ มันโดนแน่รอบเนี้ย อุ้ยอุ้ยเรียบร้อย อ้าวอ้างไม่ได้ด้วย
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย เอาต้องเลี้ยงนะนี่อันนี้เอาจริงนะ
รออะไรอ่ะ
อันนี้เอาจริงนะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้สกอร์
ไม่
ไม่ถึงห้าเลย
อะไร
สาม win เขาคุยกันสาม win
ให้แก้แล้วแก้อีกนะ
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่ตูนบอกว่าห้า win นะตอนพี่เดินออกมาพี่บอกห้านะ
เขาพูดกูไม่ได้พูดไอ้แจ็คบอกสาม win เขาพูดตั้งแต่แรก
สามวิน
เมื่อกี้ใครบอกห้าผมได้ยินว่ามีคนบอก
สาม win นะไอ้ดอกสาม win พูดอยู่
ไม่มี
ก็บอกอยู่
ว่าใครปันหัวก็บอกคนว่าห้าไงผมก็เลยปล่อย
ใน
win สามผมก็จะให้พี่สาม
เฮ้ย
win ไง
ยังไง
อันนั้นแก้ได้ไหม
โอน
แก้ได้ไหม
ค่าจองโต๊ะมาก่อนสามหมื่นจะแก้ค่อยว่ากัน
โอ้สามร้อยเลย
สาม
ไม่มีเลยเนี่ย
แค่จองนะ อันเนี้ยแค่จอง
อันนี้จองแล้วจ่ายเต็มอ่ะ
แต่แต่ไม่รู้อยู่ที่ว่ามึงจะแดกอะไรบ้างไง
อันนี้แค่โต๊ะอย่างเดียวนะ
ยกเลิกได้ไหมได้ไปนี่แถวบ้านผมได้ไหมแถวบ้านวันแล้วกัน
รามยโสได้ไหม
ยกเลิกก่อนแล้วกันซาโลน่ะ
เป็นรามยโสได้ไหม
โอ้ยตูนปล่อยยกเลิกไม่เอาไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนจากชาโลเป็นบองซานองโอนได้ไหมร้านบองซานองโอน
เออไปร้านนั้นเจอเนอไม่ไหวพี่ดูราคาไม่ได้ว่ะสามหมื่นอ่ะ
แล้วงบเท่าไหร่งบเท่าไหร่กูจะได้เลือกร้านถูก
สามร้อยได้ได้
ร้อยคนละร้อยคนหัวละร้อยเนี่ยผมพี่แจ็คเนี่ยฮะไอ้ผมพี่มูเนี่ย
งั้นต้องไปบุฟเฟ่ขนมจีนที่มึงบอกแล้ว
เจ็ดสิบเก้าบาท ไปขนมจีนแม่มาลาไปชุบ
ไปนั้นพอดีกว่าอ่าถือว่าผมยอมพี่วันนี้ผมเลี้ยงพี่ได้หัวละร้อยใช่ไหม
ไม่ขอขอไปนี่ก็พอฮิฮิโตริ
มึงนี่แม่งไม่มีสัจจะเลยว่ะ
ฮิโตริก็พออ่ะฮิโตริที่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 เขาพาไปล่าสุดไม่เอาเดี๋ยวเอาไปร้านแซลมอนเดี๋ยวไปร้านแซลมอนที่เราไปกินกันล่าสุดเดี๋ยวครับ
ใจมันก็อยาก
ได้เอาไว้เดี๋ยวกูจ่ายให้ก็ได้แต่ว่ากูขอไตมึงข้าง
ไตมันค่าเท่าไหร่ค่าร้าน
เฮ้ยของมึงไม่ถึง
เอ้ยจุกฝีมือตกนะไอ้จุกฝีมือตกนะต้องไปฝึกอ่ะฮาดิสนะ
ไม่ได้ดูบุหรี่นะโอ้พี่ตูนเขาไม้รอเว้ยถ้าไม่ถ้ากูแบบเล่นรอเหมือนเขาเขาก็ตีกูไม่ได้
อ้าวเอ้ย
ไม่รอเหรอเมื่อกี้วินสุดท้ายมึง
ไม่รอ
วิ่งไปหามึง
อ่ะอันนี้เอา
เอ้ยเอ้ยเบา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 
จริงเลยนะ
เบาเบา
เอาจริงๆนะวันนั้นที่เราไปกินเนื้อล้วนกี่บาทอ่ะพี่พี่พูดไปเลยที่เราไปกินเนื้อล้วนสี่ห้าพันโอ้มันก็แพงเหมือนกันว่ะ
อันนั้นสองคนป่ะอันนั้นสองคนนะ
สามนี่
เอาเราเอาอันนั้นคือร้านเนื้อล้วนเหรอ
เออเนื้อล้วน
ใช่ใช่
เอ้ยหกบ้าได้หกพันนะรู้สึก
เออประมาณนั้นวันนั้นแจ็คจ่าย
น่าจะหกพันนะ
แล้ววันนี้ไปร้านนี้นั่นแหละที่เราไปห้างอะไรนะที่เราไปกินของหวานกี่บาทเนี่ย
ไม่เอาเอาเนื้อล้วนๆไม่ไป
อะไรของหวานวันนั้นไม่ได้ไปกินข้าวเนี่ย
เออ
เราไปกินของหวานเรากี่บาทอ่ะ
ไม่กี่บาท
ของหวานหกร้อย
อ่านั้นอันนั้นเอาไหมเดิมพันอันนี้ดีกว่า
ไม่
เดิมพันของหวานแค่เหรอ
ไม่ มึงเอาสิบเท่าหายไปเลยอ่ะ
เอาไหมไอ้ร้านอะไร
ไม่แล้ว
ชื่อร้านอะไรนะ
แล้วซาโลนกูจะได้กินปะ
เออ
ซาโลเนี่ยไว้ก่อนแค่จองสามหมื่นพี่มันจะทางเห็น
ไม่กูพูดเล่นจองไม่ต้องเสียเงินกูพูดแกล้งมึงเฉย
โอ้จ่ายจริงมันก็ไม่มีตังค์จ่ายพี่ซาโลน่ะแค่แฮชแท็กใกล้ๆบ้านผมยังไม่มีตังค์จะจ่ายเลยพี่เอ้ยผมยังหากับเขาอยู่เลย
มึงก็ขายไตดิ
แล้วไปห้าวท้าเขาทำไมไปเล่นกับเขาทำไมถ้างั้นอะ
ขายไตแล้วเอาอะไรเอาแล้วเอาอะไรดูดบุหรี่อ่ะ
มึงมีสองปอด
เอ้ย
ใช้ปอดไอ้เหี้ย
มามามานั้นเอาเอาร้านร้านฟันสดมา
ไปหา ไม่เสียงดังเลยบอกขอยืมพักหูด้วยครับ เสียงมันดังเสียงมันดัง
พี่ครับเดี๋ยวผมรีเกมแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวรอรอ อ๋อไม่เดินพันแล้วเหรอ
ปกติแต่ผมไม่มี